ฮะ
วันนี้มีแค่นี้เลยเพื่อนเลย
เออไม่เป็นไรอะได้หมดอะ
มีอะไรแดกนะหิวก็หิว อันนี้เป็นไงบ้างเนี่ย เรื่องแม่มึง
ก็ ลำบากนิดนึงแต่ก็ไหววะ ไม่มองทางไหนแย่เนี่ย
เดี๋ยวด้วย เดี๋ยวด้วย
เจ๊อะ
ทำงานดิ
งานอะไรวะ
อยากทำงานไหมล่ะ ครับ ฮัลโหลครับ ได้ครับได้เดี๋ยวผมเอาไปส่งให้ ครับ ไปกูได้งานแล้ว ลุก ได้เยอะเพื่อน
มันจะดีเหรอนี่
ดีดิเชื่อกู
สิ่งที่ทำผิดนะเว้ย
มีอะไรวะอะไรที่มันจะรวยวะนี่แค่เดินส่งของจบแล้วเนี่ย
งานดีๆทำเยอะมีประโยชน์ด้วย เอาไม่เอาหรอก อ๋อ ทำงานต่อ
หายไปตั้งนานไปไหนมา
ธุระนิดนึงหาอะไรกินต่อ
ไปหิวแล้ว
ไป นี่ครับ
ยังอยากเจอ
เห็นร้านนี้แล้วคิดถึงแม่เนาะ
ทุกเวลา
ไม่เป็นไรรอเดี๋ยวพี่พามาบ่อยๆกลับบ้านกันปะ
คำพูดเป็นร้อย
กลับบ้านกัน
คอยบอกกับฟ้า ว่าคนคนหนึ่งนั้นคิดถึงเธอ